ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ พี่เกียรติสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่ศรีหาสมบัติฟาร์ม
ยาสมบัติฟาร์ม สายบันเทิง
แต่เพิ่งผ่าน ฤดูกาลบันเทิงเนาะปีใหม่เพิ่งผ่านมาหยกๆครับวันนี้
เอา
นะครับกลับมาเยี่ยมพี่เกียรติอีกแต่ว่าได้ข่าวตอนนี้ใครด้วย ก็ไปแล้วไปอยู่ใส่ก็ใครด้วย
ไปแล้วครับ อยู่กับพี่โอ
โอ้อยู่กับพี่โอชัยยันเนาะพี่โอกันปล่อย
ชัยยัน
แบงค์เท่าไป
ครับผม
เนาะ แล้วก็ซื้อใครด้วยไปในราคาเท่าไหร่พี่เกียรติบอกเลยบ่
ล้านหาครับ
ร้านหาบ่มีราคาโปรโมทเนาะ
บ่มีโปรโมทอยู่นี่บ่มีโปรโมทครับ
โอ้ใครด้วยก็เสียดายอยู่นี่มันยังไม่ได้ลูกยังโตอยู่ เดี๋ยวแวงดอกไปกัน สิมีน้ำเชื่อมันอยู่ที่ใครด้วยนะ
โปรโมทขอกันบ่เป็นหยังดอก แพงกัน
แล้วก็ตอนนี้ก็ ข้อก็ว่างอยู่ เพราะว่า ไอ้ยกกับไปรีดน้ำเชื่อ
ครับผม
อยู่วิไลฟาร์มบ่พี่
แม่นครับ
วิไลฟาร์มเข้าสู่มาตรฐานแล้วแต่เอามือนี่เอาเบิ้งครับบัดนี้ พอพันตัวไม้ดีได้มานี่
บ่ได้มาเด้อเดี๋ยวฝากเลี้ยง
<laughs> เอ้านึกว่าซื้อ
บ่มีปัญญาซื้อ
หลายคนก็อาจจะ
กล้วยตัวดังครับ
สงสัยเอ๊ะ บักนี่ตัวซื้อแต่น้อเนาะแต่มันสูงขึ้นหลายเนี่ย ซื้อแต่ก็บักรูปร่อซื้อแต่ก็บักเด็ก
เพชรผาแต้มครับ
เพชรผาแต้ม เป็นพ่อพันธุ์ที่ ถือว่าพ่อพันธุ์พนมนมที่แพงสุดในประเทศไทยเรามั้งตอนนี้
ครับผม
เนาะ
แม่
เท่าไหร่ก็
3 ล้านครับ
ราคา 3 ล้านนึงดอก
เน้นๆด้วยกันว่ามีโปรโมทครับ
ตอนนี้ได้จากคอกของเส้นหญิงมาอยู่คอกคนไหนกับพี่เกียรติ
ของนายหัวเฉียดกับบี้ครับ
ในหัวเชษกระบี่เจ้าของโชคกระบี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ได้หัวเชษเลย ตาถึงเนี่ย ตอนแรกผมฟังราคา3 ล้านมันเป็นตรงได้ค่อยตัวละ3 ล้านนี่พอเห็นแล้วครับตอนนี้ สมราคาอีดี
อันนี้ยังบ่นั่นปานใดครับยัง
อายุหลายปีแล้วนี่
ประมาณ2 ปีที่2 ปี5
เจ้าน้ำมันเจ้าน้ำเหลือครบเปิดบ้างดูหลายคนอาจจะว่าโอ้โกงอายุว่าว่ะ
ครับ พันน้ำนมครับ
โอ้ฟันรวมยังครบครับเลย
ต้องครบครับ
ป้าตัว กินยานอนไว้ปลายปีสิบปีว่าฟันน้ำนมนี่
ว่ารู้ง่ายหรอกมันห่างกันครับ
เนาะ
เงาไปอยู่ประมาณกลางปี
กระบาด
จะหอดตอนปลายปี
กระบาดอยู่เนาะ
ครับผม
กระบาดใหญ่ครับเลยลูกตัวไหนก็ตัวที่สายพันธุ์เพิ่นนี่
ลูกน้ำโชคครับ
ลูกน้ำโชค
น้ำโชคนี่เป็นลูกสายป่านสุรินทร์ครับ
น้ำโชคเป็นลูกบักโบ้โบ้ลูกป่าสุรินทร์
ครับ ครับผม
หลานป่าสุรินทร์ต้องน้ำโชคเนาะ อันนี้รุ่นเรียนแล้วด้วยนี่
ถ่ายนี่ก็นี่เลยครับ
เอาจากไปทีต้องวัดความสูงด้วยหลายคนอาจอยากซื้อหู้แล้ว นะครับ
อะไรก็เป็นสงสัย บ่ท่านเลยขออนุญาตในหัวผมเป็นยังไงเลย
วัดทีหนึ่งแล้วแหละกับ
ในหัวแล้วจะมีสมเกียรติมาสั่น
พี่แคทแล้ว แล้วจะ160พอดีครับผ่านมาประมาณ2 เดือน50 60 ดีเนาะ อะไรเดี๋ยวพี่เกียรติมาเอา
อะไรล่ะ
ได้ละได้ละ
2 3
162ย่าง63ครับตอนนี้
แต่ท้ายมันต้องถึง 165
ป๊าด ใช่ที่มัน
ผมว่าเด้เดี๋ยวผมกะเบิ่ง
ป๊าด162
เห็นปะ65ป่ะ
โอ้165ครับไทย
เห็นปะ
65เรือไป66พุ่นละ
ทั้งสูงทั้งยาวเนาะ
หางกันยาว
ยังบ่ทันได้ปิดเปียกปานใดเดี๋ยวร้อยประมาณสัก2
ไข่ดีๆ
เดือน ตอนนี้กำลัง หาว
เป็นไงมุด ควายตัวนี้เป็นไงเนาะ
งามครับงามงามงาม
เห็นที่ซื้อเสียงปึ๊บ
งามก็ในงามก็ใน YouTube งามก็ในรูปครับ
เนาะตัวจริง
ว่าได้แต่งตัว
ป๊าดกระบาด
เดี๋ยวกำลังสิมาฝึกให้เป็นควายอยู่นี่ล่ะมันบ่ทันได้นี่หยัง
เบิ่งตอนฝึกขี่ไปดิครับนี่
บ่ทันได้ฝึกขี่ได้นี่ตัวนี้
ขี่ควาย
บ่ทันได้ขออนุญาตอ้ายมา
ไม่จะ เด็กขี่ได้
บ่ทันได้เป็นเสือกครับบ่ทันเป็นเสือก
เดี๋ยวสิ ฮะพี่เกียรติเดี๋ยวที่คอยเป็นวิทยากรการฝึกขี่ควายเลยเด้อ
ว่า
มันมีอยู่ เดี๋ยวชีวิตกลุ่มอนุรักษ์นะครับ เบิ่งไปดิป๊าด
ไอ้ก็เฟอร์รารี่คนนี้ สนใจมั้ย
ราคา3 ล้านเลยนะ
ว่ามันเป็นเสือกคนไหน กำลังคึกคืนครับ
ตั้งหน้าหลังได้พอหน้าเขาไหมนี่ถอยหลังถอยหลังได้เป็นรถตัวนี้
เดี๋ยว ครับเพชรผาแต้มครับ
ฝึกเขียมเกียนจะได้ลูกพี่เนี่ยเข้าไป
แม่นบ่
ฝึกเขียมเกียนนี่อีหลี
มันก็สิหลายแนวสิวาง
โอ้ยไปฝึกเขียมเกียนหลักฝึกไถนาไปเลย ทำครบวงจรเลยควายเขา ที่ได้กลับมาสู่วิถีเก่าละ
เมียนอยากเฮ็ดอยู่
เนาะ พี่เกียรติต้องเป็นต้นแบบดิฝึกเขียมเกียนแน่
นี่เขียนนะ
แล้วก็ ฝึกไถนาเนี่ย
เดี๋ยวนี้สภาพ
รุ่นนี้ลากผ่าน3เลยสบายรุ่นนี้ <laughs> ลานพ้นไปเลย
บ่มีแอกเซ่มารุ่น
เทียมเกวียนคือจังงานชลบุรีเนาะครับของเพิ่นเทียมเกวียนใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดยามบุญยามประเพณีอุดรเฮาเนาะ
สภาพตอนนี้ความแข็งแรงก็ประมาณ 80% ความสมบูรณ์นี่อยู่ประมาณ 70% ครับ
มันไม่ได้อ้วนหลายเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็
แต่อีกประมาณ 2 เดือนถึง3
เป็นความแข็งแรง
เดือนน่าสิเต็มร้อยทุกอย่างต้องเต็มร้อยครับ
เจ็บแข้งเจ็บขาไป ตัวนี้ไปไหนพ่อมดทำนายคอดแกนแช่มาตัวนี้
ถึงครับ
ถึงแล้ว ทำนายไปมือนี่แล้วเนาะ
ตัวนี้ถึงครับ ปีหน้า
ได้แชมป์ได้แชมป์เลยดิตัวนี้
ตัวนี้แชมป์2แชมป์แล้วครับ
แชมป์เสร็จแล้วนครสวรรค์กับตัวใด
นครสวรรค์กับผู้ไทยครับ
เอาไทยก็ได้แชมป์เมื่อกี้นี่
แชมป์ครับพันน้ำนมเลย
อ๋อโอ้
ไอ้ถามไอ้เรื่องความแข็งแรงเนี่ยบ่ครับเฮ็ดจังไดมันค่อยสิแข็งแรงครับ
เขาต้องเลี้ยงให้มันเข้าตามวิถีมันเด้ ควายมันมักธรรมชาติครับ มักนอนน้ำมักยางเล่นนี่แหละมันก็สิยางเดี๋ยวก็ปล่อยแล้วนี่ เดี๋ยวผมก็ปล่อยละ ยาง
โดยเฉพาะพ่อพันธุ์เนาะ
ควายมันได้เดินได้ยางมันคลายเครียดไหม เดี๋ยวมันก็สมบูรณ์เองครับแต่มันกินข้าวแซ่บนอนหลับ เดี๋ยวยางควายมันมักยางครับ ควายมันมักยาง
เอายางมันก็จ้อยแล้วทุกบัดนี้ไปยางแล้ว
บ่เฮาก็บ่ให้มันยางหลายถึงขนาด เลี้ยงก็บ่ได้ถึงกับว่าเลี้ยงแบบปล่อยฝูงเลยบ่แม่น
เอาบางคนก็วางสิเด้เรียกประกวดต้องขังข้อกัดหัวอาหารเด้ไปถามยางขึ้นว่า ยางไม่ดีจอย
มันผิดหลักเพราะว่า เขาบ่ได้เลี้ยงควายมันอ้วนไหมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเริ่มควายมันแข็งแรง
ครับเอาเริ่ม
เห็นควายเขาสมบูรณ์แต่ว่าควายเขาอ้วนบ่แม่นเด้ความควายอ้วนกับควายสมบูรณ์มันคนละอย่างกัน
ครับ ปาดคู่หางเลย หางกระยาวตัวนี้ครับสมบูรณ์แบบ
เขาต้องตีโจทย์ให้ออกก่อนระวัง ควายใหญ่กับควายอ้วนมันคนละอย่างกัน
วันนี้กระบาลที่กว้างเห็น กว้างปะ
กว้างครับ
เนาะ โอ้กระบาลไม่กว้างครับเขามันหานิ้วเราบอกเขาคนนี้ ปาดเขาหานิ้ว ซ้ำเสาหนาหาวะเขา
อลังการครับตัวนี้
ปาดตัว
เดี๋ยวให้มันแข็งแกร่งกันนี้กำลังสิได้ที่แล้วนี่
แข้งขาไป จะว่าขาคือแบบไข่นุ่ยเว้ย ทรงเดียวกันเลยขาดิ
ควายส่งเดียวกันเป็นควายดูกไงเป็นหางสูงครับ
ควายทรงเดียวกัน
ควายซุ่มตรงยางหลายๆ ขังหลายบ่ได้ขาอ่อน
แสดงว่าควายนี่อีสานร้อยบ่นี่
อีสานลอยครับ
เนาะควายเราอุบลกับ
อีสานลอย ตัวนี้เป็นอีสานลอยเลยครับ
น้ำโชค ตัวนี้อีสานร้อยเนาะ
เดี๋ยวสิฝึกให้มันหูกัน เดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันได้นี่เป็นไดเพิ่งได้มาได้บ่ถึง2 อาทิตย์มั้ง
น้ำเชื่อซีรีส์ง่ายบ่นี่เบื้องแรกตัวนี้
อันนี้ต้องถามในหัวฉีด
เนาะ
มีหน้าที่เลี้ยงอย่างเดียวบ่มีสิทธิ์ผสมคือกันผมก็เลย
อ๋อมัน ต้องขออนุญาตก่อนอย่างเดียวมา อ๋อเดี๋ยวมันใหญ่เลย
พูดถึงนี่มันผสมได้แล้วแม่นบ่คะนี่
ผสมได้ล่ะครับ
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้ คือว่ามันความสมบูรณ์มันด้วยช่วงที่จังหวะมันยืด กระดูกยืดหยังเนี่ยมันก็ ยังคงเคงอยู่ครับ
ยังคงเคงอยู่
ผมอยากให้มัน
อืม
ปึ๊กปึ๊กคือก็บักยุกไข่หนึ่งสิอย่างกัน จังสิผสมมันสิบ่มีหาเลยเรื่องผสมมันสิพักพื้นพักหยังบ่มีหาตัวเลยว่ายาวเลย
มันยัง ตอนนี้ความสมบูรณ์ร่างกายมันก็ยังเป็นควายน้อยอยู่เนาะมันยังคงเคงอยู่
ครับ เนี่ยครับแมนแมนแมน มันยังคงเคง
ท่ายังสูงเทะเลอยู่เนาะท่ายังมุดโถ หนายังต่ำอยู่ อ๋อ
ว่า
ที่ปล่อยไป แต่รุ่นผมว่ามันตั้งแต่เห็นฟ้าน้ำนมมากับตัวนี้แหละที่เงี้ยสุดในประเทศไทยเราเลยนี่
กำลัง ได้ที่ครับ ประมาณ 80% นะความแข็งแรงมันตอนนี้ สภาพความแข็งแรงน่ะอยู่ประมาณ 80 ครับความสมบูรณ์นี่อยู่ 70
ลูกขาวเนาะ
เต็มร้อยย่ำได้กะ อันตรายครับตัวนี้ครับ
อันตรายกับคู่แข่งเนาะ
สู้แข้งสู้โตเลย
คู่ต่อสู้ในสนาม
เป็นตัวคิดให้มู่นักใจอยู่ <laughs>
หนักใจแล้วดิเนาะปลาน้ำนมปันนี่แม่นี่ตัวใดสู้มันดิ
ด้ วยกระดูกด้วยโครงสร้างด้วยลำตัวทรงความยาว ความกว้างกระดานหลังลำตัวก็ทุกอย่างถือว่ามันแทบสิ
คู่ขาก็แข็งแรงดีเนาะ
เต็มร้อยเลย
คู่ขากระชับดีบ่
มันเริ่มแข็งแรงไงเห็นไหม มันสิแต่มันสิจ้อยอยู่สิเดี๋ยวมันอ้วนครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันยางกินหญ้ากินยู่ย่ำแรง
แต่ว่ามันคือขึ้นหลายเด้
คือครับ
แต่อยู่กับพี่แคทก็มาคึกกว่านี้เด้เพราะว่าอยู่แต่กับมีลูกพี่ใหญ่เพิ่นคุ้มอยู่ ตอนนี้เพิ่นเป็นจ้าฝูงเด้ตอนนี้มีลูกพี่ใหญ่ ไปเดี๋ยว
อ่ะชมตัวใหม่
ไปเบิ่งต่อไปไปชมทายาทของ อ่ะเบิ่งไปเบิ่ง เก้าราชาก่อนล่ะพี่เกียรติมาเลย
อ่ะเดี๋ยวรอชมตัวต่อไปนะ
เจ้าราชา
เก้าราชาพี่โยเราเบิ่งเนี่ย
คะ
เจ้าราชาของพี่โย
ควายเรา ฝากกันมาเบิ่ง
เลย
ตัวต่อมากะ เก้าราชาโอ้นี่ก็เป็นพระเอกในเฟซบุ๊กเนาะ เป็นควายตัวนึงที่ของออกมาจากคอกพี่สมบัติวิกไอฟาร์มครับเป็นบอพี่เกียรติตัวนี้
กำลัง ครับผมแมน
เป็นควายพี่โยเลยเนาะ
ของนายกสมบัติครับไปพี่โยครับมาฝากเรื่อง
พี่ โยซื้อมาตัวนี้ก็ ว้าย ราคาค่าตัวกัน เครื่องล้านบ่ตัวนี้
ครับผมพาตัวเครื่องละเนี่ย
นะครับ
สวย
เป็นควายที่มาฝึกแล้วบ่นี้ครับบ่นี้เป็นฝึก นักเรียนฝึกหัด
นักเรียน
เพื่อเตรียมเข้าสนามครับตัวนี้ อายุรามเลยแล้วพี่เกียรติตัวนี้
ปี2 เดือนนี้ครับ
ปี2 เดือนนิดๆความสูงอายุประมาณ130ตัวเนาะ
ครับ130 กว่า
เอาวัดโลด
ควายกำลังควายตัวนี้เนื้อมาก่อนครับ
ประมาณ134 134ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ปี2 เดือน
ปี2 เดือนนิดๆหลังนี่ประมาณ135
ปี 2 เดือน134
36ได้
อืม
แต่ว่าเนื้อหนังโอ้
เปิดซื้อโรงเรียนได้ละติมีแต่ผู้ส่งมาเรียน
โรงเรียนศรีหาสมบัติ
เออ
ของพี่ยงก็บอกว่าเปลวมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นไปว่าไงวะ ผมยันมันมาตำกันแม่ตัวผู้น้ำอายุไล่กันบักยกมันบ่อยู่
เอ้ยเสือตัวไหนมา ดาบยงป่ะ
ครับ
เอ้ยเสือตัวไหนบักโมมาป่ะ
เบิ่งดูมีแต่ผู้ส่งมาเรียน
บักไอ้
สมุด
สิสมุติบ่ฮู้ว่าลูกกันอีหยัง
บ่มีคน
ลูกใบยกป่ะ
ลูกใบยกอ่ะ
บ่มีครูนะครับ ซุมื้อนี้
ครูมีผู้เดียวนี่
ครูมีผู้เดียว
กะโรงเรียนเนี่ยก็
นักเรียนก็หลาย
โรงเรียนเขาเรียกแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม ออกฟอร์ด ตัวนี้เอกลักษณ์มันคือความหนาเนาะ
นะครับเจ้าเนื้อ
ตัวเนื้อ ท้าย
สมุดสมส่วน
คอแขนคอขาดีครับสมุดสมส่วนดีลูกเก้าเจริญครับตัวนี้
แนนเปี้ยแล้วครับตัวนี้ครับ
หางดีหอหางแง่ดี หางโมมีดอกก็มีอย่างครับโมมีเสียม
อืม
เงาหางไงลูกเก้าเจริญเบิ้งลูกเก้าเจริญสังเกตครับถ้ากดจังสิ หางมันสิเปียดออกเลย สุดตัว แล้วก็องศาไข่ ไอ้เบิ้งเลยครับใครลูกเก้าเจริญเนี่ย ผมจะบัด ตรงเป๊ะมันจะเอียง40กับ20องศา เอียงซ้าย
เป็นคน
โอ้
เดือนกว่าละมั้งอยู่กับผมนี่ตัวนี้
ครับลูกมาเดือนกว่าเขาเป็นพ่อมด
ตะกี้มันโอ้ตะกี้ไปว่าอะไรนะคนดึงก็อยู่ เดี๋ยวนี้เริ่มหูยักความ
แต่ว่ากระบาลใหญ่หนาของบ้านเราดิเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
กะว่า
มันดีเหมือนจะแบบไปตอนนี้มันดีส่วนสมส่วนสมอย่างมันทุกอย่าง
กะว่าโดนปานใดออกโรงเรียนคะนี่
ที่จริงผมบ่เกิน3 เดือนเด้
อืม
2 ถึง 3 เดือนแต่ว่าเจ้าของ ว่ากับ3 4
เจ้าของเพื่อนบอกว่าฝากให้เป็นแชมป์กันเถอะครับ
ฝากก้าวเลยพี่คิดก็เดี๋ยวรอผสมท้องก่อนเอาไว้นั่นก่อน หลายตัวอยู่นี่เนี่ย
อืม
ที่จริงกับประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนครับ
ครับ
ไป
นี่คือเก้าราชาลูกชายเก้าเจริญกับเมสายดาวเหนือ
เข้าไปชมดู มีควายผู้ใดแด่เอามาเข้าโรงเรียนไปแอบเบิ่งมีแต่ตัวงามๆคือกัน
น่าจะเป็นแม่เนื้อท้องพ่อหรือจำไม่ได้เว้ยแม่ไม่ใหญ่ครับเนี่ยตัวนี้
มันเป็นน้องกล้องฟ้าครับตัวนี้
แม่เนื้อท้องสันน่ะ
น้องเป็นน้องชายกล้องฟ้าเลยตัวนี้
สายดาวเหนือ กองฟ้าพลูกมังกรยกเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญ
น้องกล้องฟ้า
นี่ครับควายน้อย ควายพอพันธุ์
ไปละบัดนี้
ราคาครึ่งล้าน ไปเบิ้ง เบิ้งจุดต้นไปน้อง อยู่คนเดียวอ่ะ
น้องยกจูเนียร์
คือที่เบิ้งลูกยกกัน
ไปเบิ่งในมีแต่ตัวงามๆบัดนี้นะ ที่เพิ่นเอามาฝากเขาโรงเรียนน่ะจะไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ้งโรงเรียน
เฮ้ยเจ้าของมันว่างามเว้ยมือมันงามจริง
พอมดครับ
เจ้าของหามีไว้งามบนอยู่ว่าได้ปั่นในผู้อื่นเลย
บ่งามจนว่ามีติดของขนาดบ่งาม โรงเรียนพ่อมด
เอารถเข็นออกเลยไอ้เนี่ย เอาออกเลย